นึกย้อนไปตอนที่เรายังเด็กอะครับในโรงเรียนประถมอะเวลาปิดเทอมอะเพื่อนๆจะบอกว่ากลับบ้านบ้านไหนวะ <laughs> แล้วที่กลับอยู่ทุกวันไม่ใช่บ้านนะบอกว่าบ้านเกิด คราวนี้เอ้ยเราพอได้ยินคำว่าบ้านเกิดเรางงแล้วว่าเอาบ้านเกิดไม่อยู่นี่เหรอ <laughs> บอกว่าอ๋ออยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่บ้านเป็นคนที่นู่นที่บ้านเป็นคนที่นี่เราก็แบบ มองย้อนกลับมาที่ตัวเองครับเอาแล้วเราคนอะไรวะ <laughs> คนกรุงเทพเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนกรุงเทพเหมือนแบบอยากหาสิ่งที่มาอธิบาย คำคำนี้ได้ครับว่าจริงๆบ้านเกิดเราแบบมันเหนียวแน่นขนาดไหนอะไรเงี้ย
ธนบุรีมันคือแบบมันคือเมืองที่ซ้อนอยู่ในเมืองอีกทีนะสำหรับผมมันคือแบบ เรามีกรุงเทพเนาะแต่ว่าธนบุรีมันคือร่องรอยของอีกเมืองนึงเนอะที่ซ่อนอยู่แล้วมันเป็น character ที่สำหรับผมมีความน่าสนใจแล้วก็จนถึงทุกวันนี้คนก็ยังเขาเรียกว่าไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรก็ยังคงพยายามจะเน้นย้ำถึงความเป็นที่มันเคยเป็น เมืองเก่ามันเคยอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องประวัติศาสตร์มันเป็นเสน่ห์หนึ่งของพื้นที่การที่คนในพื้นที่ เขายังมี character ของการผูกพันหรือว่าความสำนึกรักหรือภูมิใจในท้องถิ่น บางอย่างอะไรเงี้ยเรียกว่าแม้ว่าเราจะไม่เป็นคนในพื้นที่แต่เราสามารถรู้สึกได้ว่า จะเป็น คนจากไหนแค่ไหนก็คือเหมือนมันมีเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ลิงก์
คือผมไม่ได้คนฝั่งธนไม่ได้เกิดฝั่งธนนะแต่ว่าก็มีความผูกพันกับฝั่งธนมาเป็น10
อืม
ปีแล้วตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยก็แบบอยู่หอฝั่งนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ทำงานที่นี่6-7 ปีแล้ว6 ปีแล้วคนฝั่งธนอ่ะผมคิดว่าในแต่ละรุ่นอ่ะ
อืม
การอธิบายตัวเองอ่ะมันก็มีความแตกต่างกันนิดนึงนะคือถ้าย้อนกลับไป2-3
อืม
รุ่นอ่ะ คือเขาจะรู้สึกว่านอกจากความเป็นท้องถิ่นนิยมอ่ะมันมีความภาคภูมิใจบางอย่างที่ว่า
อืม
เขาจะมาแชร์กันนะว่า เมื่อก่อนอ่ะฝั่งธนมันเป็นจังหวัดนะอะไรเงี้ยแล้วก็ใน
อืม
Facebook อ่ะมันจะมีกลุ่มชื่อคนฝั่งธนซึ่งแบบเข้มแข็งมากเขาจะมาโชว์เอาประวัติศาสตร์มาแชร์กันเหรอประวัติศาสตร์ของตัวเองหรือประวัติศาสตร์ของอะไรที่เขาไปขุดค้นกันมาเจออ่ะเนี่ยนะอันเนี้ยมีทะเบียนฝั่งธน
ฮะ อ่า เออ
แบบมีประวัติศาสตร์ที่บอกว่าฝั่งธนเป็นจังหวัดอ่ะแล้วเขาก็จะแบบมีความภาคภูมิใจมากอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องแบบว่าลูกพระเจ้าตากนะไอ้คำนี้มันแบบมันทุกวัยเลยเว้ย
เออ เออ ในตอนที่คิดว่าอยากจะทำยังธนนะครับแล้วก็คิดว่ามีเด็ก หลายๆคนน่ะที่โตมาด้วยสภาวะที่มันแบบว่างเปล่า ในความเป็น identity ในความเป็นย่านเราเป็นคนที่ไหนอะไรเงี้ยพอได้มาเริ่มทำยังธนได้เจอเพื่อนๆที่แบบเป็นเด็กฝั่งธนที่โตมากับฝั่งธนเองอ่ะแม้กระทั่งเวลาเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านก็แบบเอ้ยมีกวนนะนี่กลับฝั่งธนด้วยกันอันนี้ฝั่งธนตลาดพลูอันนี้ฝั่งธนบางบอนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปมันก็เลยทำให้เห็นว่ามันมีคนที่สามารถแชร์
อืม
pain point ร่วมกันได้ครับว่าแบบอยากหา identity ว่าอ๋อเราอ่ะเป็นคนฝั่งธนครับแทนที่ว่าแบบมันฟังดูแล้วมันแบบพิเศษกว่าเป็นแบบเป็นคนกรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นเราไม่รู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะจนมาหินมาทักขึ้นมา ว่าเฮ้ยพี่มาตั้งกลุ่มแบบยังธนไหมพี่แล้วนั้นก็เฮ้ยรู้สึกเหมือนกันว่ะ
ผมมาเริ่มจากตอนที่ทำ thesis ถาปัตย์ส่วนตัวเป็นคนขี้เกียจครับเราก็ไม่ค่อยชอบแบบหาข้อมูลอะไรเยอะแล้วรู้สึกว่าเราอ่ะมีเพื่อน1คนต่อ1มหาลัยครับเราก็เลยกระจายข่าวว่าใครทำพื้นที่ย่านฝั่งธนบ้างมารวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเราก็พัฒนาจากกลุ่มนั้นนะครับจนเราเรียนจบเนี่ยเราก็ได้มาทำงานเกี่ยวกับ ย่านชุมชนเก่าแล้วก็การพัฒนาเมืองครับแล้วก็ได้มาเจอกับพี่เมฆครับแล้วก็เราก็ อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับพื้นที่รอบๆออฟฟิศนะครับที่นี่นะครับอยากทำงานใกล้บ้านมากขึ้นก็จุดเริ่มต้นจากความขี้เกียจเหมือนกันไม่ได้อยากแบบเดินทางไกลครับก็เลยคิดว่าเราชวนเพื่อนๆเนี่ยที่เคยทำเมื่อปี2ปีที่แล้วอ่ะในพื้นที่เกี่ยวกับย่านฝั่งธนอ่ะมารวมตัวกันคุยว่าเอ้ยเราจะทำอะไรดีจนเกิดเป็นโปรเจกต์แรกครับชื่อ
เสกไอเดียเปลี่ยนโลกไหม
ตอนแรกเราเริ่มมันที่ประมาณสัก10คนเนาะแต่ว่าใน10คนนี้ก็จะมีความเขาเรียกว่าความสนใจ ที่แตกต่างกันด้านเมืองเก่าด้านคอนเทนต์ศิลปวัฒนธรรมสามารถเล่าแล้วเราเล่าในมุมมองใหม่ที่มันสนุกมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของวิธีการแบ่งงานในช่วงแรกเรียกว่า ยังไม่รู้ว่าจะจัดการตรงไม่มีอย่างนั้นตรงนั้นยังไงครับก็จะเป็นแบบใครถนัดอะไรเราก็รับส่วนตรงนั้นไปครับตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเขาเรียกว่าอะไรมี
ไม่มีเลยก็ได้
body มากขึ้นมีชุดความรู้ในการจัดการกับวิธีการทำงานในระบบของแบบเป็น social solution นะครับเหมือนแบบว่าเรามาทำงานเพื่อสังคมเนาะมันก็จะมีจุดที่ว่า win-win solution นะครับว่าทั้งพวกเราเองที่ทำงานกันเองและทั้งชุมชนที่ทำงานและก็ ทั้งเป้าหมายเนี่ยไม่มีใครที่เหมือนแบบกินแรงกันเราจะพยายามทำให้เกิดความรู้สึกดีๆแบบนั้นได้ ตัวโปรเจกต์ที่ทำให้พวกเราฟอร์มกันมาแบบมี structure ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวยังธนครับครับอันนั้นเนี่ยเราเริ่มแบบเขียนขอทุนแล้วเราเริ่มทำงานแบบมีการวางแผนมากขึ้นปกตินี่เราทำงานวางแผนกันเป็นรายอาทิตย์ <laughs> แต่นี่คือเอ้ยเป็นงานแรกๆที่เราทำงานแล้วแบบเราวางแผนกันในระดับปีครับเช่นอ่ะแบ่งเป็นเฟสนี้ทำอะไรเฟสนี้ทำอะไรแล้วก็มันจะมีหน้าที่ที่ชัดเจนมากขึ้นครับ
ไอสถานที่เตะบอลมันคือเรื่องของพื้นที่สาธารณะที่สวัสดิการรัฐอาจยังดูแลไม่ถึงนะอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเอ้ยความที่เราอยากจะทำอ่ะมันไปชิ่งกับความต้องการของคนหลายๆคนสิ่งที่เราทำแล้วก็ไปหาสนามฟุตบอลที่มันมีอยู่ว่ามันมีแบบไหนบ้างแล้วก็ช่วยกันคิดกติกาว่าเราถ้าเราจะจัดงานแข่งเนี่ยมันควรจะเป็นกติกาแบบไหนเงี้ยครับก็ได้ข้อสรุปเป็นตามสโลแกนเลยคือยังธนครับครับที่เตะได้ก็คือสถานที่ที่มันคับอ่ะแต่มันยังเตะได้แล้วเราก็จัดเป็นเหมือนแข่งสตรีทฟุตบอล3คน ถ้าเสมอในช่วงต่อเวลาก็จะดวล1 ต่อ 1เหมือน Street Fighter แบบดวลกันอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดกลุ่มที่ชอบไปเตะบอลที่ลานตรงใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยเขารวมกลุ่มกันเองแล้วก็เหมือน
อืม
inbox มาที่กลุ่มยังธนน่ะว่าพี่ผมอยากได้สี แบบผมจะเป็นแรงงานช่วยระบายสี paint น่ะตรงพื้นน่ะให้ใหม่หมดเลยนะแต่ขอแค่สี
อืม อืม
เราก็เลยส่งต่อให้เขาไปคุยกับสำนักงานเขตว่าเฮ้ย ลองเอาภาพที่จัดงานที่เราแข่งกันน่ะไปเลยปรากฏว่าเขาขอสีแบบสำเร็จแบบขอสีแล้วก็ถ่ายภาพแบบแล้วเขาก็มาโพสต์ในเพจให้ดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่านั้นก็เป็นดีอ่ะเหมือนกับว่าพอเราไม่ได้จัดงานต่อแต่ว่ามีคน
อืม
แบบเด็กๆที่มาแข่งกับเราอ่ะเขาไปทำอะไรกับสนามต่อ ถ้าเสน่ห์ของธนบุรีอ่ะผมว่าถ้าความรู้จักแบบเพื่อนบ้านของถอยกันไปแบบรุ่นพ่อแม่ยังพอมีอยู่
อืม
และยังพอแบบพอฟื้นได้กับอีกอันนึงก็คือเราสร้างใหม่ได้ด้วยตอนที่เราทำฟุตบอลยังธนคัพอะไรเงี้ยครับรู้จักแค่สนามเดียว
อืม
เรียกมาได้อีก8สนามอะไรเงี้ยคือถ้าเข้าไปถูกจุดมันพร้อมจะมีคนแบบปากต่อปาก ต่อได้เร็วอะครับเหมือนจริงๆมันมีต้นทุนของการรู้จักกันอยู่แล้ว
สมมติว่าเราเข้ามาเป็นประชากรแฝงในกรุงเทพแล้ว <laughs> เราก็มีบ้านเกิดหลังใหม่อ่ะแต่ว่าเราแบบไม่มีเพื่อนบ้านเลยอ่ะแบบไม่มีเพื่อนไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งคำว่าเพื่อนบ้านในความรู้สึกผมณวันนี้นะครับรู้สึกว่ามันสำคัญกว่าแบบมีพี่พ่อแม่พี่น้องอีกว่าแบบถ้ามีเพื่อนบ้านแบบมันอาจจะช่วยกันในเวลาที่แบบฉุกเฉินอะได้เร็วกว่าญาติหรืออะไรเงี้ยครับคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เมื่อสังคมมันพัฒนาในรูปแบบของ urbanization แล้วอะเราจะขาดสิ่งที่มันเป็นความแบบใกล้ชิดอะไรเงี้ยมากขึ้นครับ ต้องวางแผนทางการเงินครับ
แบบพูดคุยกับตัวเองก่อนเนาะว่าแบบว่าจริงๆแบบว่าเราอยากทำงานพัฒนาอยากทำงานที่มัน
อืม
contribute สังคมอะไรเงี้ยจุดประสงค์ของตัวเราอะไรเงี้ยในการทำคืออะไรด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่ามันสำคัญเหมือนกัน
คือถ้าเรายังไม่ได้มีเงื่อนไขมีข้อจำกัดอะไรเยอะครับก็คิดว่า ทำในสิ่งอะไรที่แบบรู้สึกว่าทำแล้วมันจะมีเพื่อนทำกับเราด้วยอะทดลองไปเลย
ถ้ามีเวลาว่างครับคือแบบหาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราแบบบางทีเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วเราแค่หาคนที่แบบมีความคิดตรงกับเราอ่ะแล้วก็ลองทำดูครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ